ตอนนี้นะคะ อาจารย์นำเทียนที่ทำน้ำมนต์ของอาจารย์มังกรตลอดทั้งปีนะคะ ในทุกๆปีใครที่มาอาบน้ำมนต์กับอาจารย์นะคะ อาจารย์จะนำเทียนทั้งหมดนี้นำมาหลอมละลายใหม่เพื่อเป็นเทียนพรรษานะคะ ณ วัด อ่า นี่นะคะ พุทธ อ่า วัด อืม ป่าเลไลนะคะ ของจังหวัดสุพรรณบุรี ทุกๆปีอาจารย์จะทำแบบนี้นะคะ แล้วนี่อาจารย์เดี๋ยวกำลังจะเทใส่นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำจากเทียนนี้นะคะ ไปหล่อเทียน นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปหล่อ ไปหล่อเทียนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทางวัดทุกๆปีทางวัดจะนำเทียนที่หล่อใหม่ทั้งหมดนะคะ ไปมอบให้กับวัดต่างๆในจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อให้พระสงฆ์ท่านได้ทำการ อ่า สวดมนต์ในยามค่ำคืนนะคะ อานิสงส์ผลบุญนี้ส่งผลให้กับทุกคนนะคะ เกี่ยวกับแสงสว่างโดยตรงเลย วันนี้อาจารย์ได้มาทำตามเจตจำนงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปถวายเทียนนะคะ แล้วก็ไตรจีวรให้องค์พญานาคนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่วัดป่าเลไลนะคะ